สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องเอเรนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ งวดวันที่ เอ่อเก้าตุลาคมนะคะ งวดที่ผ่านมาคุณยายเข้า หกเจ็ดเจ็ดหกนะคะท่านผู้ชมค่ะ อ่าสูตรคุณยายก็ถ้าหลุดไม่เกินสองงวดนะงวดที่สามอย่างนี้มาตลอดนะ เดี๋ยวขึ้นเลขสูตรให้ดูเลยนะผลออกที่ผ่านมาหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าเจ็ดหกนะคะ สูตรนะคะท่านผู้ชมขาแคปไว้เนาะแคปไว้เอ่อไว้วิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะ อ่าสูตรสูตรตรงก่อนเนาะสูตรตรงเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสามสี่นะคะเอาเลยขึ้นมาตัวเดิม ชุดล่างศูนย์หนึ่งสามสี่หกเจ็ดนะคะ กลมๆนะคะตัวกลมๆก็จะเป็นสูตรหางหมานะคะก็มีแปดเจ็ดเก้าแปดศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ ชุดล่างสองศูนย์สามหนึ่งสี่สองห้าสามเอา สูตรคุณยายขึ้นมาแบบนี้ อ่ะสูตรยาวนะคะสูตรยาว เอ่อสูตรยาวสามตัวนะคะศูนย์แปดเจ็ด หนึ่งเก้าแปดสองศูนย์เก้าสามหนึ่งศูนย์สี่สองหนึ่ง ห้าสามสองหกสี่สาม เจ็ดห้าสี่แปดหกห้า เฉียงเฉียงเบิ้ลนะคะ โอ้ยเบิ้ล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 อีหยังเนาะเนาะเดี๋ยวรอฝันอีกทีหนึ่งนะคะชุดล่างอ่ะเก้าชุดเด่นเก้าชุดเด่นคุณยายเดี๋ยวขึ้นให้เลย เอ่อแปดเจ็ดสองศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งสี่สองห้าสี่สองหนึ่งสองสามสี่คุณยายเด่นแปดและเจ็ดนะคะคุณยายให้เบิ้ลเจ็ดเจ็ดนะคะระวังเบิ้ลด้วยนะคะสูตรคุณยายโอ้ย กี่งวดแล้วนี่ท่านผู้ชมค่ะกี่งวดแล้วเนาะ จะเบิ้ลก็ไม่เบิ้ลนะคะ อ่ะถ้างวดนี้ไม่เบิ้ลนะก็จะออก ไม่แน่เลขเรียงนะจริงๆเนาะ อ่ะ รอดูรอลุ้นกันนะคะก็ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคนะคะ อ่ะเด่นแปดนะ แอดก็ให้แปดอยู่นะเด่นแปดนะอ่ะเอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะท่านผู้ชมคะทั้งหมดทั้งปวงบุญดวงวาสนาขอให้ทุกท่าน มีโชคกับคุณยายด้วยนะคะท่านผู้ชมคะขอบพระคุณมากๆค่ะ